จะมาเปลี่ยนประตูนะครับยกบาน นะครับเดี๋ยวนี่ก็เป็นบานเก่ามือหมุน ก็ต้องมาถอดตัวนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไขน็อตตัวนี้เอากาบนะครับ เนี่ยกาบประตูนี้ ออกนะครับเหมือนข้างโน้นถอดออกไปแล้ว เนี่ยครับข้างขวา เนี่ยกาบ เดี๋ยวผมยังไม่ประกอบแผงประตูนะครับปล่อยโล่งๆอย่าเดินระบบ สายไฟ เดี๋ยวมาทำการถอดกาบประตูนะครับ ออกกันก่อน นะครับก็แผงประตูที่เตรียมไว้ แผงประตูที่เตรียมไว้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ แผงประตูที่เตรียมไว้ ก็งัดนะครับ แผงประตูงัดกาบให้ออกก่อน นะครับปั๊บ เนี่ยเอามืองัดออกครับ นะครับ เนี่ยหลุดแล้ว นะครับหลุดแล้ว ตรงนี้ก็จะมีสายคาดเบลต์นะครับ สายคาดเบลต์อยู่ตรงนี้ งัดออกเลยเนี่ยหลุดละ ก็ออกมาก่อน ดึงออก ออกมาแล้วครับ จะมีน็อตนี่ครับ สองตัว ยึดหูตัวนี้นี่นะครับ มาดูนี่ครับตัวนี้ เห็นหรือเปล่าข้างในนะครับเบอร์12 สองตัว แล้วข้างล่างตรงนี้ นี่ครับอีก สองตัวต้องเอา ตัวนี้ออกไอตัว สายเบลต์ออกนะคลายออก เพื่อจะขันน็อตได้นะครับ ก็ต้องรับเบอร์12เบอร์12ขันออกนะครับ คลายออกกันเลยบล็อก เบอร์12นะครับ ตัวนี้ เบี้ยว แล้วก็ตัวนี้ครับหูยึดตัวนี้ครับ นี่ เอาออกด้วยเบอร์10เช่นกัน นะครับ เบอร์10พอละ ก็ตัวนี้นะครับ เบอร์14บล็อก นี่ ก็คลายออก บล็อกเบอร์4นะครับยกประตูออก นะครับ ลูกแรก ครับสภาพ ที่โบออกมา แต่ก็ ลอง ข้างล่าง จะยกสูงกันนั่นข้างล่าง ไปแล้ว ระดับยังไม่ได้นะครับ ครับจัดตรงระดับแล้วก็ อย่าไปไขน็อตด้านในนะครับ แต่ตัวนี้ ประตูมีตำหนิมานะครับ ครับเดี๋ยว ครับเรามาไข น็อตด้านในนะครับ4ตัวเมื่อกี้ผมไม่ได้ไขนะครับคือไปจัดทรงด้านนอกมา ก็น็อตยึดตรงนี้ครับแผงประตู4ตัวเรายึดให้แน่นเลย นะครับ ก็โอเค บล็อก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 เบอร์12ขาดเข้ามาเลย นะครับทีนี้เราจะยึดแน่นนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะมีโฟมอยู่ ดันไว้ แล้วขันให้แน่น มาตัวนี้นะครับตัวล่าง นี่ครับตัวล่าง 4 ตัวนะครับบน2ล่าง2นะครับ บานพับประตูด้านหลังนะครับวันนี้ เรามาเปลี่ยนนะครับยกบานเลย จะเป็นลายเสือฟ้าแบบด้านหน้านะครับ รอบที่แล้วด้านหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับรถหลัง เพิ่งจะทำการได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาแจบล็อกนะครับเนี่ย แจบล็อก ขันให้แน่นอีกทีนึง เสียบเข้าไป นะครับ นะครับภาพบางมุมอาจ จะไม่ชัดนะครับ ขันด้วยถ่ายด้วยจับกล้องด้วยนะครับก็เลย ภาพออกมาจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ นะครับ เอาแจบล็อกกรวดให้แน่นนะครับ กรวดน็อต ยึดน็อตให้แน่นนะครับเดี๋ยวเวลาเปิดจะมันตก นะครับ นี่ผมกดตัวล่างก่อน เอาตึงมือ อย่าลูด เดี๋ยวตัวบนตัวบนตัวบนนะครับเนี่ย เหมือนบังกล้อง ครับกดตัวบน ตึงมือก็พอ นะครับพอตึงมือแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านนอกกันนะครับ ว่าประตูมันเข้าสนิทนะครับหรือเปล่าหรือตกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ มาเปิดด้านนอกดู สนิทหรือเปล่า ตกหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยครับได้อยู่นะ ครับดู
ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการเปลี่ยนแผงประตูยกบานนะครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการเดิน
เข้าสนิทครับ
ระบบ ไฟนะครับ ติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ช่วยกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะครับ